<coughs> มันเหนื่อยเปเลยนะกับการที่ต้องทำงานนะ มันไม่เคยสบายหรอก บางคนก็ใจแรงก็เหนื่อยเรื่องแรง บางคนก็ใจสมอง ก็เหนื่อยก็ลาในเรื่องสมอง แต่ไกลนะ อยู่บาย โดยจะไม่เหนื่อย มันไม่มีหรอกพี่น้องเออ วันนี้ เหนื่อยเปลือเหนื่อยเปื่อยไร ก็ต้องถามตัวเอง เหนื่อยไม่จบไม่สิ้น ทำไมจึงต้องเหนื่อย อยู่ไว้บายไม่ดีว่า แต่เห็นแก่ตัว แต่นี่ปล่อยเลย ปล่อยเห็นแก่คนที่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันจะสบายต่อได้แต่ว่าถ้าไม่ทำไรเลย แต่ชาติไหนมันจึงจะสบาย นะครับ ร้อนเหนื่อยเป็นลม แต่ว่าก็ต้องทำ เพราะอะไรเพราะเรายังอยู่ในสังคม ยังต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น ไม่มีใครหรอก ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองและไม่บริหารจัดการ รวยไอ้ตายก็รู้ต้องทำธุรกิจ เพราะกินกันจั่วชีวิตรู้ก็กินกันจนตาย สุดท้าย อะไรกันแล้วแต่ที่ไม่มีทายาท ไม่มีผู้สืบต่อมันก็จะหมดไป นะครับ นี้ หอบปากหา ใส่ปุ๋ยแต่เช้า แต่ว่าก็มีเป้าหมายว่า หลังจากนี้สักเดือนครึ่งเดือน มะพร้าวมันได้กินปุ๋ยมันได้แต่งนกแต่งไรออกมา เพิ่มขนาดโหลกขนาดไรให้มันสวยๆงามๆมันก็จะได้เป็นผลผลิตจากการที่เราเหน็ดเหนื่อย ไม่ใช่แต่มะพร้าววันนี้ รวมไปถึง อย่าร่วงกายี่ เริ่มแต่จะเป็นดอกออกบง นะครับนะเป็นลูกมั่งแล้ว มันก็ เป็นเรื่องของคุณ ปลูกใครได้ได้นั้นเหมือนปลูกชั่วเขี้ยวได้ตัวออกสับต้น นะครับจ่ายชีวิตกันไปครับคนเรายังไม่ตาย ยังไม่ตายก็ต้องต้นต้องดินต้องทำ ผลผลิตจะสวยงาม ถ้าเราพยายามให้เต็มที่ ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ แม้จะไม่เต็มร้อย แต่ความตั้งใจมี ไม่ตายง่ายๆลูกดอกเนาะ ตอนนี้ไม่ทำมัน ตอนอื่นไม่แน่ใจ อย่าร่วง อย่าร่วงกายี่อย่าโอ้ยตายกลอกหัวล้อ ครับโอ้ยหยุด ก็มีมั่งตอนนี้ก็เหมือนว่านซื้อ ก็เก็บกินมั่งแล้ว ก็เริ่มเคี้ยวเคี้ยว นะครับ ไม่เยอะปลูกไว้เก็บยอดแต่ว่าได้เก็บลูกปีนี้ครับ ก็มาดูว่าผลผลิตจะอยู่ปลือ นะเหนื่อยไอ้ตาย สุดตายได้เราที่เหนื่อยนั้นขอบคุณครับ